สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้แม่เอ AT4ART ในช่วง DIY นะคะแม่เอจะมาชวนเด็กๆทุกคนทำกล่องใส่ดินสอค่ะ จากเศษวัสดุนะคะมาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เด็กๆทุกคน ค่ะแล้วไปดูกันเลยว่าขั้นตอนทำยังไงกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะแม่เอก็จะ ทำการตัด เจ้าแกนกระดาษทิชชู่ที่แบบชนิดขนาดใหญ่เลยนะคะ ที่เอาไว้สำหรับซับน้ำมันนะคะ ก็จะวัดแล้วก็ตีเส้นด้วยดินสอก่อนนะคะ แล้วก็เพื่อจะได้ให้ตรงตรงๆนะคะ แล้วก็ทำการตัดนะคะ ตัดเลยให้ออกเป็นสองด้านเลยนะคะ จากนั้นก็จะนำซิปนะคะ ให้มีขนาดความยาวเท่ากับแกนกระดาษนะคะ อย่างนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำการติดด้วยปืนกาวค่ะ เวลาติดก็ให้พยายามห่างๆจากตัวซิปที่เราจะลูดขึ้นลูดลงหน่อยนะคะ อ่า ลูดหรือว่าดึงขึ้นดึงลงนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวปืนปืนกาวเนี่ย พอเราติดปุ๊บเขาจะมีความหนืดใช่ไหมคะ แล้วก็จะเลยมาถึงตรงซิปที่เราลูดขึ้นลูดลงเนี่ยนะคะ ดึงขึ้นดึงลงเนี่ยมันทำให้ ฝืดเลยเนาะ จะดึงไม่ได้นะคะ ให้ระวังตรงนี้นะคะ ระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ นะคะ เอาให้ห่างๆที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แล้วเราก็หมั่นแบบลูดดูว่ามันได้หรือยังนะคะ ดึงดูนะคะ เอาแบบห่างๆนะคะน้องๆ อย่าติดมากนะ มันจะติดปุ๊บแล้วก็ดึงขึ้นไม่ได้เลยนะคะ อ่า พอเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยก็ลองรูดรูดดูนะคะ นี่โอเคว่าได้แล้วก็ ตรวจสอบแล้วว่าโอเคแล้วก็ต่อไปก็จะทำการ นี่ค่ะ ตัดกระดาษ ชนิดแข็งหน่อยนะคะ น้องๆก็ตัดเป็นวงกลมนะคะ เพื่อจะมาปิด อ่า รูของแกนกระดาษนะคะ ข้างซ้ายข้างขวาเนาะ หรือว่าด้านบนด้านล่างนะคะ อ่า เนี่ย ทั้งสองด้านเลยนะคะ ก็จะตัดประมาณแบบนี้นะคะ เป็นแฉกเป็นแฉก แล้วก็ทำให้เป็นทรงกลม อ่า แล้วก็พับลงไป ก็ระวังเรื่องปืนกาวหน่อยนะคะ ทำไปก็ให้ระวังนะคะ มันร้อนนะคะ นี่ แล้วก็ปิดเลยนะคะ ให้แน่นนะคะ ทำทั้งสองด้านเลยนะคะน้องๆ ก็จะรอกาวกว่าจะแห้งก็จะช้าหน่อยนะคะ จากนั้นแม่เอก็จะใช้พลาสติกโฟมนะคะ ประมาณนี้เราก็ตัด มาเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะคะ ปิดตรงหัวตรงท้ายซิปเขานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาพลาสติกโฟมนะคะมา อ่าทำแบบนี้นะคะ มา ติดรอบอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ปืนกาวทาให้เรียวให้ทั่วตรง ด้านขอบข้างเขาก่อนนะคะ นี่ ก็ค่อยๆนะคะ ไม่ต้องทำแน่นมากนะคะ พอดีแบบทำให้มันหลวมๆหน่อย ตรงนี้ก็เกินไปก็ตัดออกนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ทำการติดเลยนะคะ แล้วติดกาวก็ทาให้มันห่างๆจากตัวซิปหน่อยนะคะ อย่าไปติดซิปมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดแล้วมันเอาออกไม่ได้นะคะ มาออกยากมากเลยปืนกาว ประมาณนี้นะคะน้อง ติดประมาณนี้เลยห่างๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะจะรูดซิปไม่ได้นะคะ อ่ามาเสร็จแล้วนะคะแม่เอก็จะทำการปิดตรง หัวตรงท้ายเขานะคะด้วยการทำนี่ตัดแบบนี้นะคะ ตัดแบบแฉกแฉกแฉกเข้าไปเลย ประมาณนี้เลยนะแล้วก็ทำใช้ปืนกาวทา ทับนะคะ ตรงนี้ก็ร้อนเหมือนกันนะคะก็ค่อยๆทำไปทีละชิ้นละชิ้นนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะทำงาน DIY นะคะ หรือจะงานฝีมือด้วยของตัวเองนะคะต้องใจเย็นๆนะคะรอกาวให้แห้งนะคะ นี่ประมาณอย่างนี้นะคะตรงก้นหัวท้ายค่ะนะคะจากนั้นนะแม่ก็จะทำนำ ไม้ไอติมนะคะมาตกแต่งรอบๆเลยค่ะ นี่ก็ทากาวตรงไม้ไอติมก่อนนะคะ ใส่ไปเลยนะคะตามสไตล์ของน้องๆก็ได้ค่ะไม่ต้องเลียนแบบแม่เอนะคะนี่แม่เอก็ ติดไปตามใจชอบแม่เอแม่เอชอบประมาณเรียบๆแบบนี้นะคะก็ใส่ไปนะคะ นี่ประมาณแบบนี้นะคะเด็กๆนี่แม่เอใส่หลากสีแบบนี้แล้วก็ ตัด แผ่นพลาสติกโฟมนะคะปิดตรงหัวท้ายเขาด้วยนะคะเก็บความเรียบร้อยเนาะ อ่าเนี่ยเห็นไหมเรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะ อ่าแม่จะ ดึงลงให้ดูนะคะ เห็นไหมคะแม่เอดึงลงลงไม่สุดนะคะเพราะว่าปืนไอ้กาวของปืนกาวอะค่ะเขาไปติดตรง ตรงตรงนั้นพอดีนะคะก็เลยรูดลงไม่ค่อยได้นะคะน้องๆต้องระวังหน่อยนะคะแม่เอ ย้ำเลยนะคะว่าให้ระวังไอ้ปืนกาวนะคะถ้าติดปุ๊บมันจะรูดไม่ได้นะคะ นี่แต่เราก็ยังพอใส่ได้นะคะใส่ปากกาได้อยู่เนาะ อืมโอเคทุกอกถูกใจยังไงก็ขอกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ให้แม่เอด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่เอขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ